รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการสนทนาปราศรัยกับดีเจตั๊กกับและก็ดีเจแอมนะคะ อันนี้ ลิ้นพันกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะดีเจแอมค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ วันนี้พบกันตรงกับวันอังคารเนาะ
ค่ะ
วันอังคารนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามที่เราได้นัดหมายกันไว้นะคะ
ค่ะ
รายการนี้เราจะพบกัน3วัน สัปดาห์ละ3วันนะคะ
ใช่ค่ะ
วันอังคาร วันพฤหัสบดีนะคะ วันเสาร์ค่ะ
แล้วก็วันเสาร์ ค่ะ
ถ้า ใช่ค่ะ ถ้า เราสองคนไม่ติดภารกิจนะคะคนใดคนหนึ่งไม่ติดภารกิจนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะได้เจอกันนะคะ
ค่ะ ก็
วันนี้ประเด็นของเราค่ะ คุณตั๊ก วันนี้เรามีประเด็นอะไรเอ่ยคะวันนี้
วันนี้นะคะ เป็นประเด็นสดๆร้อนๆ ขอโทษนะครับ อันนี้ไม่ได้ คำเตือนนะคะ ถ้า ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ ย้ำว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แล้วก็ไม่ได้เอาใครไปประจาน นะคะ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้เอาใครมาบูลลี่นะคะ เราจะมาพูดคุยกัน
ใช่ค่ะ
ปัญหา
ถึงปัญหาต่างๆค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ปัญหาต่างๆค่ะนะคะ แล้วก็ หนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะเป็น ในเรื่องของ ปัญหาของ คนตาบอดที่ อยู่ติดกับบ้าน นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ มีโอกาสไปสู่โลกภายนอก
ค่ะ
นะคะ แล้วที่สำคัญคือไม่ค่อยทำอะไร
ค่ะ
ด้วยตัวเองได้เพราะอะไรคะ
ค่ะ
เพราะว่าคน ตาดีนะคะ หรือว่าคนใกล้ชิดของเราเนี่ย มักจะมองว่า คนตาบอด ทำอะไรไม่ได้ คนตาบอด ทำอะไรไม่เป็นนะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างในกรณีอย่างเช่น ในเรื่องของ ราชการ เวลาติดต่อราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ลงทะเบียนอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะคะ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับคนพิการ
ค่ะ
นะคะ ตัวเรามักจะไม่ค่อยได้ออกไป แต่ ผู้ใหญ่ได้กำหนด ขีดเส้นใต้เอาไว้แล้วนะคะว่า
ค่ะ
ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวทำให้นะคะ เดี๋ยวเซ็นใบมอบอำนาจ ก็พอ นะคะ
คือเอาจริงๆ
ซึ่ง เจ้าหน้า
เอาจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือ มันไม่สมควรที่จะทำแบบนั้น คนพิการก็คนพิการทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นพิการตาบอด พิการแขนขา พิการทางสมองก็มีสิทธิ์เหมือนกันค่ะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกคน นะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนพิการไหนๆก็แล้วแต่นะคะ เชิญค่ะ
อาใช่
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ
ก็
ขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ วันนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับผู้ใหญ่ ที่มีลูกหลาน เป็นคนพิการนะคะ วันนี้สดๆร้อนๆนะคะ ว่า คือเป็นเรื่องที่ไม่น่าเล่านะ แต่ก็จำเป็นต้องเล่า เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ว่า พยายามอย่าใช้อารมณ์ ถ้าจะพูดกับลูกหลานที่พิการทางผู้พิการน่าจะเป็นพิการไหนๆก็แล้วแต่ต้อง พยายามพูดให้ดีๆ อย่าใช้กำลัง อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ มันไม่ดี มันจะส่งผลเสีย นะคะ วันนี้ดีเจอ้อมมีประสบการณ์อะไรจะเล่าให้ฟังไหมคะ เชิญค่ะ
ประสบการณ์นะคะก็ มีนะคะก็คือ โดยปกตินะคะบ้านของดิฉันเนี่ยนะคะ จะมี หน้าบ้านนะคะซึ่งตอนเนี้ยในขณะเนี้ยที่ดิฉันนั่งอยู่เนี่ยนะคะก็คือหน้าบ้านนะคะ
อืม อืม
มันเป็นที่ประจำนะคะที่ดิฉันนั่งอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะคะที่ดิฉันนั่งอยู่ทุกวันนะคะไปจนถึง
ค่ะ
เย็นนะคะไปจนถึงเย็นประมาณสัก1
ค่ะ
ทุ่มนะคะอย่างน้อยมันไม่เกิน3 ทุ่มนะคะไม่เกิน3 ทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
คือเรารู้แล้วนะคะ
ค่ะ
เรารู้แล้วล่ะค่ะว่า เขาเป็นห่วง เขาเป็นห่วง เขาจึงบอกให้เราอะเข้าบ้าน นะคะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พอเราบอกว่า รู้เราได้ยินแล้ว แต่ เหมือนคล้ายๆว่าเขาไม่ฟังเรานะคะ
ค่ะ
คือขออนุญาตนะคะก็คือใช้ถ้อยคำที่ มันไม่ค่อยน่าฟังนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ ประมาณแบบว่าแช่งให้ลูกตัวเองอะ ไปขอโทษนะ คือแช่งให้ลูกตัวเองไปโดนคนปู้ยี่ปู้ยำอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วถ้าเกิดว่าลูกของท่านน่ะ โดนแบบนั้นนะคะท่านจะเสียใจไหมนะคะ
ใช่
ท่านพูดแบบนี้ท่านพูดแบบนี้ท่านเสียใจไหม
ท่านจะเสียใจหรือเปล่า ใช่ค่ะ คืออันนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
นะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่มีลูกหลานเป็นคนพิการหรือคนตาบอดคนพิการพิการเพศนะคะ ถ้ามีอะไรให้พูดกันดีๆ อย่าใช้กำลัง อย่างที่บอกค่ะ อย่าใช้กำลัง อย่าใช้ความรุนแรง
เรา
ไม่ใช่ว่าดีๆเอาไม้ตีหัวอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
ต้องดูสถานะเรา
มันไม่ใช่เลย นะคะ อืม
มือค่ะมือใช้มือตบใช้มือตบ ใช้มือตบหัวนะคะใช้มือตบหัวแบบอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะ
อ่า
ก็คือ นะคะก็คือ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็ควรที่จะไว้วางใจได้นะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่มากี่ปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
อยู่มากี่ปีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนมันคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับเราอ่ะ
ก็ทำมานานแล้วนะคะก็ทำมานานแล้ว
มันคงจะทำไปนานแล้วนะคะแต่เนี้ยอะไรอ่ะขี้ระแวงคนแก่ขี้ระแวงนะคะแล้วเขาก็มองว่า
ค่ะ
เรามันมองไม่เห็นเราจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับใครได้นะคะ
เออ คนตาดีมักจะพูดแบบนี้ทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่สูงอายุที่แบบ
นะคะที่ฉัน
หัว แบบ
ใช่ใช่
ห่วงห่วงแต่ว่าห่วงแบบไม่มีขอบเขตอะค่ะห่วงแบบไม่มีขอบเขต นะคะ
จำได้นะคะเพื่อนคะ
อ่า
มีอีกตอนหนึ่งนะคะรายการของเรา ได้ทำคลิปในเรื่องของการ ห่วงนะคะห่วงยังไงให้มี
ใช่ค่ะ ห่วงอย่างไรให้มีขอบเขต
ขอบเขต นะคะ
นะคะ ก็คือให้ไปเปรียบเทียบเอานะคะว่าห่วงห่วงแบบพอดีพอดีกับห่วงมากเกินไปอันไหนดีกว่ากันนะคะ
ใช่แล้วก็ น้องๆท่านนี้ค่ะ เคยเจอปัญหาแปลกพี่นะคะ ก็ พยายามนะคะ บอกให้เขาเข้าใจนะคะว่า
อืม
ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นนะคะแต่เราก็มีมือมีเท้านะคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถทำอะไรได้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเกิดว่า เราทำถ้าเกิดเราทำได้นะคะไม่ใช่ว่า ไม่อะไรนะดิฉันเคยพูดประโยคนึง โอ๊ย อยากไปหาข้าวโพดจัง มึงจะหาได้ไงมึงตามองไม่เห็น
อ่ะฮะ
นะคะโดนแบบนี้เลย โดนแบบนี้เลยนะคะ
เอออันนี้ คือก็เดินแบบนี้เหมือนกัน คือเดินแบบนี้เลยนะคะเดินแบบนี้เลย
นะคะ
เมื่อจะหัดจะอยากจะหัดทำอะไรก็ได้เฮ้ยอยู่ที่เฉยๆเถอะอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยแหละเคยเจออยู่นะคะ
ใช่ เคยใฝ่ฝันอยากร้อยพวงอะไรเขาบอกโอ๊ยร้อยไม่ได้หรอกขนาดคนตาดียังร้อยไม่ค่อยจะเห็นเลยนับภาษาอะไรกับคนตาบอดอย่างมึงโอ้โหนะคะพูดแบบนี้เราดิฉันขอถวายเขาเรียกอะไรนะ
อ่า อ่า อืม ถวายดีกว่าก็ถวายเขาเรียกว่าถวายอะไรเดีย
ถวาย สังฆทานถวายสังฆทานคำพูดคำนั้น
ใช่ ใช่ขอถวายฉันทพานคำพูดคำนั้นดีกว่านะคะ
ให้ ที่ไหนก็ได้เนาะใช่นะคะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่า อย่างที่ดิฉันเล่าให้คุณตั๊กฟังคร่าวๆเมื่อคืนนี้มีการบูลลี่กันนิดหน่อยนะคะคุณตั๊กกับดิฉัน บูลลี่กันส่วนตัวนะคะว่านะคะก็นั่นแหละ ดิฉันเองก็เบื่อเบื่อเบื่อมากนะคะเบื่อเบื่อ นะคะเวลาหาอะไรมาให้กินเขาก็จะพูดทวงบุญคุณ กูหาขอโทษนะคะหาอะไรมาให้กินทุกอย่าง
อ่าใช่ใช่ใช่
อยากกินอะไร
มักจะทวงบุญคุณแบบนี้เสนอค่ะ
แต่จริงๆแล้ว
ค่ะ
แต่เราอ่ะแต่เราไม่คิดอยากจะได้อะไรเลยนะ คะเขาหาให้เราเองทั้งนั้นนะคะ
อ่าฮะ อ่า
นะ
ใช่
เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดิฉันจะต้องเด็ดขาด แล้วล่ะ นะคะบอกกับใครก็ได้
อืม
นะคะบอกกับใครก็ได้นะคะที่เขาไปหาบ่อยๆบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรกลับบ้านมาหรอกนะคะเอามามือเปล่าก็พอแล้ว
อืม
นะคะดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่า
อืม ใช่ใช่
เราไม่ได้หวัง
อยากรู้ว่าจะเป็นยังไง แล้วถ้าเกิด
เราไม่ได้หวังอะไรอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เรียกร้องด้วยนะคะ
อืมแล้วถ้าเกิดว่า
บางทีเราแค่พูด
พวกท่านตาบอดนะฮะ แล้วถ้าเกิดพวกท่านตาบอดนั้นกันนั้นเหมือนกับที่
ของดีๆ
ดิฉันแล้วก็คุณอ้อมเป็นพวกท่านจะรู้สึกนะฮะ
คือใช่ค่ะคุณตั๊กสังเกตนะคะว่าคนตาบอดด้อยกว่าคนตาดี
อืม สังเกตค่ะ
มีบทความอยู่บทความหนึ่งนะคะดิฉันอ่านแล้วรู้สึกน่าอ่านมากๆแล้วก็ภูมิใจไปกับ
ใช่น่าอ่านจริง
ภูมิใจไปกับเขาด้วยนะคะ
ๆค่ะ
ภูมิใจกับพี่คนนั้นด้วยนะคะที่เขา ตาดีมาก่อนแล้วก็มาเริ่มมองไม่เห็นแล้วเขาก็เริ่มที่จะมีงานมีการทำนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่า
อืม
ครอบครัวของเขานะคะผลักดันด้วยหรือเปล่าอันนี้
ค่ะ
หนูก็ นะคะหนูในฐานะประชาชนท่านหนึ่งนะคะถ้าหากว่า พี่คนนั้นนะคะได้ชมช่อง YouTube นะคะแล้วก็บังเอิญมาเจอคลิปนี้เข้านะคะ หนูขอดีใจกับพี่ด้วยนะคะหนูขอให้พี่นะคะประสบความสำเร็จแต่หนูจำชื่อไม่ได้ว่าพี่เขาชื่ออะไรนะคะ
ใช่
ก็
อืมค่ะ
พอดีเอาข้อความเนี้ยไปส่งต่อให้กับคนตาดี อีก15 คนเพราะว่าเขาส่งมาทางไลน์ใช่ไหมเราก็เลือกเฉพาะคนที่เราอยากส่งทีนี้พอวันรุ่งขึ้นค่ะมี
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะมีคนตาดีท่านหนึ่งค่ะเขามาบูลลี่เหมือนคล้ายๆทำนองอย่างที่คุณตั๊กได้รับได้ละค่ะเพราะว่าดิฉันไ
ค่ะ อืมอืมอืม
ด้ทำการ ตัดข้อความไปให้คุณตั๊กดูนะคะว่าเนี่ยเฮ้ยเขาหมายความเขาเขียนมาแบบนี้หมายความว่าอะไรนะคะ
อืมนะคะ
เขาคงคิดว่าเราไปว่าคนตาดีหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะคือ
อืม มันไม่ใช่ค่ะก็แค่
มันเป็นแค่ข้อความ
สะท้อนให้เห็นค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงระหว่าง
ใช่นะคะ
คนพิการกับคนตาดีนะคะ แค่สะท้อนให้เห็นเท่านั้น
หรือว่าคนปกตินั่นแหละ
ค่ะ
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะขอร้องนะคะอยากจะขอร้องสังคมนะคะสังคมถ้าคุณคิดว่าคุณมีประสบการณ์นะคะคุณมีร่างกายครบ32ประการนะคะถ้าคุณทำอะไรได้คุณทำไปเถอะนะคะอย่ามัวขี้เกียจนะคะ
อืม
อย่ามัวขี้เกียจเพราะว่าดิฉันเคยเจอ คนปกตินี่แหละโอ๊ยขี้เกียจทำงานจังเลยเบื่อ
อืมอืมอืม
เราก็เลยบอกว่า ไม่ทำงานแล้วจะเอากินไม่เหมือนเธอหรอกเธอมันสบาย
อืม
สบายอะไร
อ่า
นอนนั่งกินนอนกินนั่งกินนอนกินอยู่เฉยๆไงนะสบายไม่เห็นสบายตรงไหนเลย
ใช่ใช่ไม่
อะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ย้อนไปมั่งอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เห็นจะสบายตรงไหนนะฮะ คือ
ใช่นะคะ
แบบนี้แหละค่ะคือประมาณว่า คือเหมือนกับ ถามว่าดิฉันสบายไหม สบายก็จริงแต่สบายเกินเหตุค่ะอันนี้บอกตรงๆเลยว่าสบายเกินเหตุจริงๆอย่างที่บอกค่ะ
ก็ เท่าที่สังเกตนะคะคุณตั๊กนี่ขอโทษนะคะไม่ได้ว่านะคะ
ค่ะ อืม
คือคุณตั๊กอยู่ข้างบนตลอดเวลาเลยไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะคะคุณตั๊กอยู่ข้างบนตลอดนะคะ พอได้เวลาอาหารก็มีคนข้างล่างนำขึ้นเอาไปให้นะคะโอ้ยมันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนชีวิตคุณนายคุณหนูยังไงก็ไม่ทราบอะค่ะคุณตั๊ก
เออใช่ใช่ใช่
นะคะใช่
ใช่ จริงๆดิฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะ
ดิฉันเองก็เคยโดนเรียกนะคะ
อ่ะจริงๆแล้วดิฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเลยแต่ว่า
ดิฉัน ค่ะค่ะ
มัน ยังไงล่ะคือ
ค่ะใช่ดิฉันเองก็เคยโดนเรียกนะ
เหมือนเขา อืม
คุณนายจะเอาอะไรล่ะคุณนายเอานะคะ
อืมอืมอืม เออ นั่นแหละ
เราก็บอกว่า
แล้วคุณนายอย่างโน้นคุณนายอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะ
ไม่ใช่
นะคะ
ใช่นะคะก็ขอฝาก
<laughs>
<laughs> ขอฝากสำหรับ คนที่ดูแลผู้พิการนะคะยังไงก็อย่าให้เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยว อย่าให้เขาอยู่แบบเคว้งคว้างพยายามสรรหาอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับเขา ให้เขาบ้างนะคะไม่ใช่ว่า
ใช่
โอ๊ย ไม่ต้องเล่นหรอกสมาร์ทโฟนอะเปลืองเน็ตเปลืองเงินค่าเน็ต
เออใช่ใช่แต่อย่างที่บอกค่ะ
อะไรเงี้ยนะประมาณนี้
อย่างที่บอกสมมติว่าหาอะไรให้ทำบ้างอย่างเงี้ย ก็ปูคือมีเคยมีแล้วนะคะ
ใช่
อยากทำอาหารอยากทำนั่นอยากทำนี่เขาจะบอกว่าเอ้ยอยู่เฉยๆเถอะอะไรประมาณเนี้ย
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่อยากทำอาหาร นะคะประมาณนี้อยากทำอาหารเชื่อไหมคนตาบอดทำอาหารอร่อยกว่าคนตาดี
อ่า
<laughs> นะป้านะคะ <laughs>
อืม
ไม่แน่นะคะไม่แน่คนตาบอดอาจจะทำอาหารอร่อยกว่าคนตาดีอีกนะคะ
อืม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  ค่ะ
นะคะ ก็ นะคะเพราะว่าดิฉันเห็นแล้วนะคะ ก็ คุณตั๊กถ้าเรามีโอกาสเราไปกินของปิ้งย่างที่แถว ไหนนะที่เขารับคนตาบอดด้วยอ่ะ
อ่า
ดิฉันจำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าร้านไหนรู้แต่ว่าอยู่แถวกรุงเทพใช่ไหมอยู่แถวกรุงเทพเนาะ
อืม น่าจะใช่ น่าจะใช่น่าจะใช่อยู่แถวอยู่แถวกรุงเทพ
ใช่เพราะว่า รีวิวกันน่าสนใจนะคะแต่ว่าเราคงไม่มีโอกาสตรงนั้นนะคะก็สำหรับ
ใช่ใช่ไม่มีโอกาส
ถ้าที่ไหนนะคะมีงานเกี่ยวกับคนพิการนะคะยังไงก็เชิญพวกเราสองคนได้นะคะ เชิญพวกเราสองคนได้เพราะพวกเราสองคนก็อยากจะไปงานเกี่ยวกับคนพิการนะคะไม่รู้ว่าปีนี้ จะได้ไปหรือเปล่านะเพราะว่าปีนี้ยังไม่แน่ใจว่าจัดวันที่เท่าไหร่นะคะก็
อืม
ถ้าใครทราบส่งข่าวมาบอกมาแจ้งดูด้วยนะคะเราอยากไปมากๆเลย
ค่ะ ขอย้ำ
งานคนพิการ
นะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ที่มีลูกหลานเป็นคนพิการน่าจะเป็นพิการทั้งประเทศพิการทางสายตา นะคะอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วอย่างที่ บอกรายละเอียดไปแล้วคือ ขอย้ำว่า
พูดดีๆก็ได้
ใช่พูดดีๆก็ได้
หนูเข้าบ้านนะลูกอันตรายอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่า
ค่ะ อย่าอย่า อย่าใช้ความรุนแรงนะคะ
มึงไม่เข้าบ้าน ขอโทษ
ไม่ใช่ปั๊บปั๊บก็จะตบหัวอย่างเงี้ยอาจจะตบหัวตบหัวแล้ว
อย่าใช้คำพูด อย่าใช่นะคะอย่าใช้คำพูดที่คนฟังแล้วรู้สึกอย่างเช่นคุณตั๊กสมมติดิฉันเป็นแม่
แบบ นะคะ ค่ะ อืม
ตั๊ก มึงเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวมึงก็ถูกฉกไปข่มขืนหรอกมึงไม่กลัวหรือไง
อันนี้ ขอย้ำนะคะว่า
ประมาณ อันนี้
อย่างที่เคยทำคลิปห่วงแบบไหนแบบว่าห่วงอย่างไรให้มีขอบเขต พยายาม
เดี๋ย
นะคะคือ
ว วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนละครนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปรึกษากับลูกทีมอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเล่นละครแบบไหนเอาเป็นละคร ตัวอย่าง นะคะหรือว่าจะเอาละครแบบ สะท้อนสังคมนะคะเพื่อให้ทุกคนฟังแล้วมีข้อคิดคติเสียงสอนใจนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวปรึกษากับทีมงานอีกทีหนึ่งเนาะวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ติดตามฟังกันด้วยเนาะสำหรับใครที่ฟังช่องของ
ลัคกี้แฟมิลี่แล้วก็
ตักกี้แฟมิลี่นะคะตอนนี้ขอแจ้งยอดนะคะ
ทุกๆช่าง แล้วก็ทุกๆช่างที่กำลังลงนะคะ
ขอแจ้งยอดขอ แจ้งยอดผู้ติดตามนะคะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่ติดตามช่องของตักกี้แฟมิลี่ขณะนี้นะคะมีผู้ติดตามทั้งหมด300คนค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
โอ้ดีใจด้วยนะคะอีก700ขออีก700คนนะคะก็จะได้ 1,000 ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะไม่เอาแบบนี้ไม่เอานะคะก็ ทยอยติดตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของดิฉันด้วยนะคะรักน้อยๆก็ขอให้นานๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ดิฉันกำลังรวบรวมในการอ่านนิยายเสียงด้วยนะคะก็ตอนนี้กำลังเขียนอยู่นะยังไม่จบนะคะ
โอเค อืมค่ะ
ยังไม่จบนะจ๊ะ
นะคะ
สำหรับใครที่อยากจะติดตามช่องของดิฉันก็สามารถ ขอลิงก์จากคุณตั๊กได้เดี๋ยวคุณตั๊กแปะลิงก์ให้นะคะโอเคนะคะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ถ้าใครอยากจะติดตามช่องของคุณอ้อมนะคะเดี๋ยวจะ เหมือนแสดงความคิดเห็นมาบอก ในคลิปก็ได้นะคะเดี๋ยวจะวางไว้ใต้ความคิดเห็นที่ ของท่านนะคะ นะคะ
ได้นะคะก็วันนี้เราคุยกันมาพอหอมปากหอมคอเนาะเพราะว่าก็อย่างที่ทราบนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วนะคะคนพิการทุกประเภทกันนะคะ ต้องการกำลังใจค่ะ ไม่ต้องการคำซ้ำเติมไม่ต้องการคำดูถูกจากใครนะคะแต่ถ้าหากว่าท่านคิดว่าทำได้นะคะก็อย่าไปดูถูกเขาอย่าไปซ้ำเติมเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนตาดีก็แล้วแต่คนตาดีก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคนตาดีท่านไหนนะคะที่
ใช่ค่ะ มีลูกหลาน
มี สภาพ
เป็นคนพิการหรือว่ามีญาติพี่น้องเป็นคนพิการก็
มี ใช่มีลูกหลานเป็นคนพิการไม่ว่าคุณจะอยู่ในฐานะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหรือว่าพี่ป้าน้าอา
หรือคุณยายนะคะ หรือว่า ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็น
นะคะ เลี้ยงดูเขา
ค่ะ
นะคะเลี้ยงดูเขานะคะแล้วก็เอาใจใส่เขานะคะ
ใช่
ถ้าเขาต้องการอะไรคิดว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ให้เขาเถอะนะคะ
ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์
อย่าไปพูดนะ อย่าใช่นะคะอย่างสมมติว่า
ไม่ดี ถ้ารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะพยายามอย่าให้
ถ้าเขาอยากฝึกอาชีพ
พยายาม แบบว่า ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็ ไม่ต้องอะไรก็ได้นะคะแต่ว่า อย่าไปใส่อารมณ์กับเด็กนะคะอย่าไปใส่อารมณ์กับเด็ก
ใช่ ถ้าใครที่ มีครอบครัวที่เป็นคนเสียงดังนะคะเป็นคนเสียงดังแบบดุนะคะก็ น้องๆก็พยายาม จะให้ยังไงดีนะคะก็เนาะก็นั่นแหละนะคะดิฉันเองก็
นะคะ อืม
บอกตรงๆว่า นะคะ เวลาพอเจอปัญหาแบบนี้แล้วดิฉันเองก็ไม่รู้จะทำไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันก็ได้แต่ปรึกษาคุณตั๊ก
อืม
แล้วก็บอกกับเพื่อนๆนะคะ
อืม อืมนะคะ
นะก็ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่อยู่บ้านนะคะ
ใช่
นะคะสำหรับใครที่ออกไป
ที่ไม่มีโอกาส เรียกว่าที่ไม่มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเลยดีกว่านะคะ
ใช่เลยนะคะแล้วก็
อยู่ ติดบ้าน
ใครที่อยากเรียนนะคะ ใช่ใครที่มีโอกาสได้เรียนก็ขอให้เรียนให้จบนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไป ใครที่ มีโอกาสเรียนก็ขอให้เรียนให้จบก็แล้วกันนะคะอย่าให้เหมือนพวกเราเลยเนาะพวกเราก็
ใช่
อยู่บ้านเฉยๆบอกตรงว่า มีคนมาถามบอกทำอาชีพอะไรฮะ
อืม
เราก็บอกว่าไม่มีค่ะไม่ได้ทำค่ะอยู่บ้านค่ะ
เอออันนี้ก็ไม่เคย
สบายจังเนาะ
มีคนเคยมีคนถามเหมือนกัน เคยมีคนถาม <chuckles> เคยมีคนถามเหมือนกันนะคะ
<chuckles> ได้ อันนี้ไม่เอ่ยชื่อเนาะไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันแต่ในเฟซนี่แหละในเฟซนี่แหละนะคะ
ไม่เอ่ยชื่อ ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ หมอนวดนะคะ ก็ ใครที่รู้ว่า ลูกหลานของเรานวดได้ก็พยายาม ให้เขานวดบ้างนะคะอย่างดิฉันเองก็ตั้งแต่กลับมาจากศูนย์ฝึกอาชีพก็นวดบ้างเป็นพักๆนะคะแต่พอมาหลังๆก็ไม่ได้นวดเลยเพราะว่าคนแถวบ้านของดิฉันเขาไม่ค่อยชอบนวด
อ่า
บอกตรงว่าเขาไม่ค่อยชอบนวด
อืม
พอดิฉันจะไปหาที่อื่นก็
อืม
ไปไม่ได้
ก็เคราะห์ดีที่ดิฉันแบบว่า
มีใคร
เคราะห์ดีที่ดิฉันแบบว่าได้นวดบ่อย ได้นวดแบบโอเคได้นวดแต่คุณแม่
ใช่นะคะก็ยังดีที่คุณตั๊ก <laughs>
เออถึงแม้ว่าเรื่องจะซีเรียสแต่ว่าเราไม่ซีเรียสนะคะเราจะมีการตลกโปกโปกฮาอยู่ตลอดเวลาจริงไหมคะทุกคน่
นะ เราใช เรายังมีมุมมองตลกตลกบ้างนะคะก็ไม่อยากให้คุณผู้ฟังซีเรียสเกินไปนะคะก
ที่ใช่ค่ะใช็่
นั่นแหละ นะคะไม่อยากให้คุณผู้ฟังซีเรียสเกินไปนะคะก็ยังไงก็
ค่ะ
เนาะก็ วันนี้ นะคะ เมื่อเช้านี้ทานข้าวกับไข่ต้มแกงส้ม
อืมก็
แอบเอาของเล่นมาให้คุณตั๊กฟังนะคะ <laughs>
<laughs>
มีของเล่น มีของเล่นอีกแล้วนะคะวันนี้มีของเล่นอีกแล้วนะคะคุณผู้ฟังนะคะ
อืม
<laughs>
<laughs>
ไม่อยากให้คุณผู้ฟังซีเรียสค่ะ
ใช่ค่ะไม่อยากให้ซีเรียสมากเกินไปนะคะเป็นของเล่นเยอะแยะเลย <laughs>
นะคะอยากให้คุณผู้ฟัง ใช่แล้ว ถูกต้อง
เฮ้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 
เย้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  <laughs>
<laughs>
เอ๊ะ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 
เฮ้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 
<laughs> หนูฟัง <laughs> อันนี้คือฝาโอ่งนะคะ อันนี้คือฝาโอ่งนะคะคุณตั๊ก
อืมใช่ใช่ใช่ที่บ้านเก่าก็เคยมีเหมือนกันนะสายโอ่ง เออแบบว่าตีตีตีเอามือตีแบบนั้นแหละ
อ๋อ
เอามือเคาะเคาะเคาะอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นฝาจุ่มน้ำนะคะไม่ใช่ฝาโอ่งนะคะถ้าฝาโอ่งถ้าฝาโอ่งเนี่ยถ้าฝาโอ่งเนี่ยมันจะดังอีกแบบหนึ่ง
อ่า
นะคะ
อ่า
เอาละค่ะคุณผู้ฟัง พอของปากของคอแล้ววันนี้นะคะก็ขออนุญาต นำรายการลาไปนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีนะคะก่อนอื่นค่ะอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักทุกคนค่ะวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ